เลขธูป เลขธูป467เมื่อวานเมื่อคืนใครดูไลฟ์ใครได้คอมเมนต์ให้หนูทีค่ะ เดี๋ยวเขาว่าเราตอแหล เดี๋ยวเขาว่าเราตอแหล เลขธูปเลขอะไร คอมเมนต์ให้หนูทีค่ะ คอมเมนต์ให้หนูทีค่ะแม่จ๋า แม่จ๋าคอมเมนต์ให้หนูทีจ้าเลขธูปเลขอะไรจ๋า ออก867ค่ะ ออก867ค่ะ เลขธูปค่ะ เลขธูป476ค่ะ
เสียงลำโพง
ที่เราโดนอะ
จริง
เมื่อคืนที่เราโดนกันไง
ใช่คนลุกอ่ะ เออ เสียงลำโพง อุ้ย
นั่นแหละ
ขนลุกอีกแล้วโอ้
แสดงว่าปู่กลับมานี่ออกขนาดออกพรรษานะเนี่ย
เฮ้ยใครอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เข้าพรรษาไม่ใช่เหรอ
เข้าอยู่เข้า
เข้าอยู่ใช่ปะนี่ขนาดเข้าพรรษาจริงๆปู่ไม่อยู่นะแต่เมื่อคืนอะหนูจะเล่าแบบนี้เมื่อคืน
ก็เมื่อคืนอยู่อุ้ยดูขนลุก โอ้ย ไอ้นั้นถูกไหม
28 ไม่ใช่เลขหนูแม่28ไม่ใช่เลขหนูนะ
สกายอ่ะ
เลขหนูคือ467นะคะ
สกายอ่ะ
476 นะคะ476คือเลขหนู
สกายมันแอบอยู่ไหนอ่ะ
กายนอน
สกายหลับครับลูกน้องหลับครับ
กายนอนอยู่
ก็ป้าฟิล์มแอบแกล้งอ่ะ
อุ้ย
บล็อกมิจฉาชีพไปหน่อยนะ เมื่อคืนนี้จะเล่าให้ฟังเมื่อคืนนั้นนั่งกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็หนูก็เปิดเพลงปู่
กูบอก
ป้านันกี่เพลง
พี่กัส
เพลงเดียวแต่เพลงเดียวก่อนเนาะยังไม่ได้เปิดเพลงสองใช่ปะเปิดเพลงปู่เพลงที่เราให้พี่ต้นรักแต่งให้อ่ะ
ดูเรือนเรียนใหม่แล้ว
เสร็จแล้วปุ๊บ
บอกเลยว่าโคตรหรู
ก็หรู
มันมีไลฟ์สดแป๊บเดียวครับขอ
ผมบอกพี่กัส
อ๋อโอเคได้ครับแต่มามีขออนุญาตไลฟ์สดแป๊บหนึ่งได้ไหมครับนั่งเล่นกับป๊าป๊าก่อนนะครับมามีขออนุญาตครับ แล้วทีนี้หนูนั่งกันอยู่มี ฝั่งขวาเป็นป้าน้ำนั่งคนเดียวป้านางนั่งอยู่ข้างหลังและลำโพงอยู่หลังป้าน้ำแล้วฝั่งนี้จะเป็นป้านันป้านุ้ยแล้วก็ไอเวเสร็จปุ๊บ ลำโพงอ่ะหนูเปิดอ่ะหนูไม่รู้หนูเปิดดังจนแกรำคาญหรือเปล่านะแกเบาเสียงลำโพงวืบลงเงี้ยแล้วพวกหนูหันไปมองกันแบบเอ้าแล้วป้านางนั่งอยู่ไกลแล้วทุกคนแบบเอาล่ะแล้วล่ะแล้วผู้ชายบ้านเราแมนมากค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ผู้ชายอยู่รถตุ๊กๆค่ะผู้หญิงเผชิญหน้าอยู่กับตรงนั้นจ้ะ แล้วทำไงคะไม่มีใครลุกดิเลิกลักดิเลิกลักกันเลยทุกคนไม่มีใครลุกเลย
มันคือลำด้วยไม่ใช่หรอ
ลุงหนึ่งแห่มาแล้ว
ไอ้ไม้ดู
นี่เดี๋ยวทำ โรงทาน
ถ้านุ้ยซื้อ
เดี๋ยวต้องทำโรงทานวันนี้เลย
พอหนูพูดใช่ไหม
ถ้าใช่เพราะหนูพูดไว้ว่าทำวันนี้แล้วลิเกด้วย บนลิเกด้วยเพราะมา76เลยอ่ะไม่ลิเกไงหนูบอกว่าถ้ามา2ตัวบนหรือ2ตัวล่างเลขธูปอ่ะ เอาลิเกมาเลย บอกปู่
ไม่ว่าง
ขอตะไคร่ใหม่ขอตะไคร่
ระวังมิจฉาชีพนะมิจฉาชีพคอมเมนต์หน้าไลฟ์ฉ่ำเลยแม่ มิจฉาชีพคอมเมนต์หน้าไลฟ์ฉ่ำเลยค่ะ ป้าได้ยังอะเครื่องม่วงอะ
เป็นไรนั้น ไม่เครื่องม่วงเอาอะไร
โอ้โหมิจฉาชีพประมาณ 3,000 คนได้มั้งเต็มเลยนะ แม่ใครได้จะร่วมบุญอะบัญชีที่ปักหมุดเลยนะคะ โอนบัญชีบริษัทได้เลยนะเพราะหนูตัดยอดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะหนูตัดยอดแล้วเรียบร้อย ทำลงทานวันนี้ค่ะยังไม่ได้บอกยังบอกเวลาแน่นอนไม่ได้เดี๋ยวแจ้งหน้าเพจอีกทีนึงนะแม่นะเพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้อของ ยังไม่ได้ไปซื้อของเข้า2 ตัวจ้ะแม่จ๋าเข้า2 ตัวจ้ะ ไม่ได้เข้าไม่ได้ตัวฟันไม่ได้เข้านะคะ
ไม่ไกล ตาย
เมื่อคืนหนูลำด้วย
ร่วม แบบย้อนว่าจะจำได้แค่ไหนหนูลืมท่าหนูก็เลยลองรำดูทีเนี้ย หนูก็แต่รำเพลงเก่าเพราะหนูที่หนูรำเพลงของพี่ลิต้าไงเพลงของพี่โตรักใช่ป่ะแต่ว่าไม่ได้รำเพลงตัวเอง เมื่อคืนอะ เมื่อคืนนี่จริงเนาะขนลุกจริงนะตอนลำโพงเบาอะ แล้วเปิดยังไงก็เปิดไม่ขึ้นเปิดปุ๊บก็ไม่ยอมขึ้นจนแบบอีกรอบนึงอะจะบอกปูหนูวิ่งไม่ได้นะหนูท้องอยู่หนูวิ่งไม่ได้หนูพูดอย่างนี้เลยแม่ไปย้อนดูคนตัดลง TikTok ก็มีที่หนูพูดอะหนูนั่งอยู่หนูยกมือไหว้อย่างเงี้ยแม่หนูนั่งอยู่บนเก้าอี้หนูบอกปูหนูวิ่งไม่ได้นะณัฐยาถ้ามึงไม่ได้อยู่ในกลุ่มเงียบปากเมื่อคืนไลฟ์สด 5,000 คนดู เลขธูป476 1,400 คนดู เมื่อคืนเลขธูปใครเห็นบ้างคะเลขธูปเลขอะไรจุดธูปแท่งเดียวค่ะ จุดธูปแท่งเดียวค่ะ ณัฐยาไม่ได้ดูแต่เลขณัฐยาก็หุบปาก ก็บอกอยู่ว่าฟัน5แต่5ไม่มาแต่เลขธูปเนี่ยเลขธูปได้476เลขธูป476คนดูกับ 5,000 ในกลุ่มอะได้ทุกกลุ่ม ในกลุ่มอะคนเป็นหมื่นได้ทุกกลุ่ม ณัฐยาไม่มาดูอ่ะณัฐยาก็เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ดีดณัฐยารู้จักเป้าดีดอ่ะ อย่าทำบาปเยอะไม่ค่อยทำบุญไม่ค่อยเห็นเวลานั้นน่ะเป็นเงี้ยแหละ
แม่ครับอยากไปหาแม่
ข้างมีคนเลขถูก
ครับมาสิครับลูกมาได้ครับ
เอานี่ออก เอานั่นออก
ไม่ใช่เหรอ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
หนูคิดว่าเขาเห็นช้างแล้วเขาพูดแต่ว่าตอนมาปุ๊บอะจะตอนที่ขับรถเข้ามาเลยอะสาบานเลยนะสาบานต่อหน้าปู่สกิลพูดจริงว่า แม่ครับเด็กขี่ก้านกล้วยอยู่หนูก็เลยว่าเอานึกว่าเขาเห็นช้างรูปปั้นช้างแล้วก็พูดแต่เนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายลูก
เด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายไหม
อุ้ย
ครับ ขอบคุณนะลูก
ขนลุกแล้ว จะวิ่งเพื่ออะไรอะคะ
จะนั่งทำไมอะคะ
นั่งต่อไปเถอะค่ะดูลูกก่อน เอาจริง เอาจริงใช่ไหมเนี่ย อะไรนะเอ
เอาจริงใช่ไหมพี่กิว
จริงๆอะไรนะ
เอาการ
เกี่ยวกันแต่งเท้าก่อนครับโอกัสนั่งเรียกเอ
ไปขึ้นตรง
แล้วขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้น
เออ เอาละเด็กขี่ก้านกล้วยมาแล้ว
พี่หนึ่งลุงเริง อุ้ม
เดี๋ยวงวดหน้ารบกวนมากันทุกคนนะคะ ตอนจุดธูปเนาะแบบหลงเหลง6 คนเมื่อคืนไม่เอานะ บุญตามกำลัง ใครได้มากทำมากใครได้น้อยทำน้อยตามกำลังตัวเองโอเคไหมใครได้มากทำมากใครได้น้อยทำน้อยตามกำลังตัวเองนะจ๊ะใครได้หนูดีใจด้วยสวัสดีพี่ปาล์มด้วยนะคะพี่ปาล์มออแกไนซ์สวัสดีนะคะ พี่ปาล์มร้านเลิฟสตูดิโอ เข้ากลุ่มยังไงเดี๋ยวหนูมาไลฟ์คืนนี้นะเข้ากลุ่มเดี๋ยวหนูมาเปิดให้เข้ากลุ่มคืนนี้แล้วกันเนาะแม่เนาะเดี๋ยวขอไปซื้อของเตรียมทำบุญก่อนโอเคไหมคะใครได้ดีใจด้วยนะร่วมทำบุญตามกำลังกันได้เลยนะคะ แล้วงวดหน้าคนรอเรียกปู่ฉ่ำแน่
โอ้โห728
ปีตอนออก28นะเสียดายจนนะเราเน้น5ครับ
เลขท้ายทะเบียนรถ
อ๋อโอเคครับลูก ต้องส่งเขาคืนไปให้แม่ลูก
ใช่ไหมที่กูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยเลขจะออกสองตัวเนี่ย
เพราะว่าไม่งั้นนะแม่เขารออยู่ครับ
มาซื้อยี่สิบ
เหมือนสกิลอ่ะมามีก็รอสกิลกลับจากโรงเรียนเห็นปะเขาก็รอเหมือนกันลูกแม่เขาก็รอลูกถ้าเกิดว่าลูกเขาตายแม่ก็เสียใจ
ทะเบียนรถแรปเตอร์กับ 769
ใช่ไหมล่ะ แม่นกก็เสียใจต้องปล่อยให้เขากลับไปหาแม่เขาลูก แล้วก็ตกลงมาอีกรอบปลากูแดกทีนี้ปลาครับแดกนก กู บาปคักกว่าเก่าอีกที่นี่
เป็นอนอจะไปจับของลุงหนึ่งมาตัวลุงหนึ่ง
ขออนุญาตลงไลฟ์นะเดี๋ยวหนูมาไลฟ์นะคะเดี๋ยวขอไปซื้อของเตรียมทำโรงทานก่อนนะคะเดี๋ยวมาไลฟ์นะ